อยากให้น้องแสดงเป็นผีซะอย่างนั้น แหม่สงสัยอยากโดนเด็กหลอกก็ไม่บอก ว่าแต่นี่ผีหรือกำลังไข้ขึ้นกันแน่ละเนี่ย
มาอย่างรึง อย่ามาเกี่ยวกัน กูเกี่ยว เจอหรือยังเจอเรื่องของเฉย
อ๋อเป็น BNK48 นะคะ
โอ้ย
โอ้ยนี่แฟกสีได้นี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นแม่มดเหรอคะ
ขำหน้าพี่เป้มากเลย
inner monologue แรงนะคะ
บราโว
ยังไม่จบเหรอ
ไม่จบไม่จบ
อันนี้เดี๋ยวคุณจะไปใบ้ตอนอ่ะหันครึ่งท่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิดตาหัว อะไรกางเกงในอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเข้าไป
ไปครับ
สวัสดีกะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกะ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ในขณะที่อาโอตาเขาตั้งใจไอดอลห้ามกวนด้วยนะ ห้ามสับขาหลอก ห้ามสับขาหลอกโอ้แค่พูดเสียงปกติก็ยากตายชักแล้ว
โซ่ไหมลูก
อ่ะทำหน้าสงสัยก่อน แบบนั้นนี่
คนบ้าเลยหักหน้าได้
ปากดีตาได้หักหน้าเขาเหมือนหากันอย่างนี้ครับโอเค
ได้ ได้เลย
ไปเลยไป เอาหน้ากัน
อะไรครับ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเอาเข้าไปทั้งตัวเลยเอาเข้าไปทั้งตัวเลย
ขาดยาก
ไม่คือสภาพเมื่อกี้เหมือนแบบคนจะลิ่ง เหมือนปีศาจที่มันจะออกจากรูปภาพแบบว่า ไปแล้วมีเสียงด้วยแบบ
ตอนที่น้องเขากินขนลุกไปหมดเลย
แบบ อย่าง ยังไงดีอย่าง ใช่หนูรู้สึกว่าหนู อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเป็นผู้นำเท่าไหร่หรือเปล่าเลยไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าตั้งแต่เข้าวงมาหนู ยังไม่เคยยืน center เลยหมายถึงว่า คืออย่าว่าแต่เป็น cen แบบอย่าว่าแต่ center แถวหน้าก็ยังไม่เคยยืนเลย
และขอเสียงตบมือกับเซนต์ของเทนิส3ของเราครับ ดีใจกับเปเป้ด้วยนะครับ
ออกสตาร์ทมุ่งไปที่หมายเดียวกันออกเดิน
จริงจังค่ะ เขาไม่ค่อยได้พูดเหรอ
เป็นโปรดิวเซอร์ของ stage ล่าสุดของพวกเรา
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะกำลังจะมีในไม่นานนี้ค่ะ
ในส่วนของการเต้นก็คือทั้งสองทีมก็สูสีกันแหละค่ะ แต่ว่าสำหรับหนูคิดว่า Reset ดึงความเป็นธรรมชาติในตัวเองออกมาได้มากกว่า ทีม B จะมีความเป็น pattern ที่เหมือนกันเกินไป อย่างเช่นถ้าเฮเฮเฮที่พวกเราจะเป็นฟรีสไตล์แต่ว่า ทางทีมนี้เหมือนกัน
ปูเป้
เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใช่ไหมเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เชื่อเรื่องพวกนี้เคยเจอผีไหม
โอ้
พี่มาหาพี่หอยอ่ะเมื่อกี้
เคยเจอผีป่ะ
ไม่เคยค่ะ
อยากฟังเรื่องผีสักเรื่อง
ไม่ค่ะ
ไม่
อยากแค่แบบเล่าเป็นแบบว่าให้มีเพื่อนฟังได้ไหมดูคนเดียวแล้วมันไม่ดีอ่ะ
อ้าวได้ดิมาดิได้ดิ
เล่าเลยละกันคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อตอนที่เนทออกจากบ้าน AF ใหม่ๆตอนนั้นจะเป็นช่วงที่คอนเสิร์ต AF9 ร้องเพลงเสร็จ ไฟเฟดลง คือตอนนั้นเขาไม่มีสติแล้วคือเขาร้องไห้เลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็น
เตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าแกล้งน้อง อะไรอ่ะ โทษนะครับผมขอโทษแทนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใจเสียแทนน้อง
แม่กลัวจริง ไม่ได้กลัว โอ้ยไม่เป็นไรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไว้
จะดีนะคะ
ใช่
หน้าตัวเองเนี่ย
ผูกคอไว้ให้ตัวเอง นะครับ
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
เสียงของสายลม กระซิบเมื่อมันพัดผ่าน บอกฉัน เรื่องร้อยพัน เรื่องความรักเรื่องการจากลา เสียงของหัวใจ เรียกเธอทั้งน้ำตา หากเธอ จะหันมา ก็จะเห็นความจริงข้างใน ความรักไม่จางหายไม่มีใคร ที่จะพรากมันไปจากฉัน ได้ทั้งนั้น หัวใจมันเก็บ ไว้ รักเธอเสมอ จะรอเธอ ต่อให้การเวลาผ่านไป สักแค่ไหน หัวใจ ไม่เคย หยุดรักเธอ แสงของพระจันทร์ สะท้อนคืนวันมืดมน จะลืมใครสักคน อยากจะลบเลือนความผูกพัน รักเพียงครั้งหนึ่ง ติดตรึงไปจนนิรันดร์ ที่เรา เคยรักกัน นานแค่ไหนใจยังจดจำความรักไม่จางหายไม่มีใคร ที่จะพรากมันไปจากฉัน ได้ทั้งนั้น หัวใจ มัน เก็บ ไว้ รักเธอเสมอ จะรอเธอ ต่อให้การเวลาผ่านไป สักแค่ไหน หัวใจ ไม่เคย หยุดรักเธอ ความรักไม่จางหายไม่มีใคร ที่จะพรากมันไปจากฉัน ได้ทั้งนั้น หัวใจ มันเก็บไว้ รักเธอเสมอ จะรอเธอ ต่อให้การเวลาผ่านไป สักแค่ไหน หัวใจ ไม่เค ย หยุดรักเธอ ความรักไม่จางหายไม่มีใคร ที่จะพรากมันไปจากฉัน ได้ทั้งนั้น หัวใจ มันเก็บไว้ รักเธอเสมอ จะรอเธอ ต่อให้กาลเวลาผ่านไป สักแค่ไหน หัวใจ ไม่เคย หยุดรักเธอ